เห็นคนอื่นเขาก็ไม่กินยกเว้นเรา
โอ้ย
มันเหม็นน่ะ
โอ้ยหาความรักความเมตตา
ครับสวัสดีครับวันนี้น้องพี่หนี้เรานะครับจะเป็นเทปพิเศษมากนะฮะเจ้านายพี่กายเนี่ยเขาจะให้พี่ฮารุแล้วก็พี่จ๋าเป็นคนที่กินยากเจ้านายจะไปชิมอาหารแบบป่าๆไปชิมอาหารแบบพิสดารก็ไม่เอาแล้วแหวะโน่นแหวะนี่แล้วก็อีกคนหนึ่งพี่ปิมชอบแกล้งคนโน้นคนนี้ในคาบอิสระพี่กายก็เลยบอกว่าเอางี้วันนี้ให้สามสาวเขาจะมาเจอกับสามครัวหัวสุพรรณกับพวกทีมงานเนี่ยจะพากันแกล้งสามสาวแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับวันนี้เจ้านายจ้างถ้าพี่ฮารุทำได้หรือว่าพี่ฮารุกินได้นะพี่กายจะให้ 1,000 บาทแล้วทีนี้ออฟฟิศก็เลยให้พี่ปิมกับพี่จ๋าถ้าเขากินได้เราก็จะจ่ายกันอีก 1,000 บาทแล้วเรามาดูว่าเจ้านาย จะกินเมนูพวกนี้ได้ไหม
แต่ถ้าเขากินไม่ได้พี่ทิตจะทำไง
ผมก็ไม่ได้เดือดร้อนว่าผมสบายเทปนี้แค่มาทำอาหารแล้วมาแข่งคนแล้วมาแข่งคนแล้วมาแข่งคนน่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่สวัสดีหรอกเห็นหน้าไอ้ปิมรู้เลยต้องทำอะไร
แฟนคลับเขาชอบเวลาปิมอู้เหนือในปิมบอกรักพี่บอกรักพี่เป็นภาษาเหนือดิ
หาปันตายหาปันตาย
แปลว่าไอห่าไปตาย
สรุปวันนี้ให้ทำอะไรเนี่ย
เราอยู่ที่ไหนก่อนครับ
อยู่สุพรรณบุรี
ก็มาด้วยกันจะถามทำไม
พาพี่สาวคนมารู้จักอาหารที่อร่อยและแท้จริง
สาลี่สาลี่ ก็คือเอาง่ายๆคือให้พวกพี่มาชิมอาหารที่นี่
ใช่ครับ
แล้วคอมเมนต์เหรอ
ไม่ทำเหรอ
ให้ถ่ายแต่ว่าเราจะให้พี่ไปดูวัตถุดิบก่อนตอนนี้ว่ามีอะไรที่เราเตรียมไว้ให้บ้าง
โอเคได้
หน้าเราช็อกๆไปเลยนะ
ไม่อยากเห็นไม่อยากเห็น กังวลมาก กังวลมากในบรรดา3คนนะคะรู้ว่ารู้หนักสุด loser สุดวันนี้อย่างไอ้
อ้าวสวัสดีครับ
ให้เรามีฝาสแตนเลสเหรอให้เรามีฝาสแตนเลสเหรอให้เรามีฝาสแตนเลสเหรอ
แก๊งนี้อีกแล้ว เจอแก๊งนี้ที่ไรขนหัวลุกทุกทีเลยอ่ะขนหัวลุกทุกทีเลยอ่ะ
ภาพจำยังชัดเจน
มาสุพรรณมาหาทีมสามครัวสุสามครัวหัวสุพรรณเนี่ย ต้องแปลกและแหวกแนว ไม่ซ้ำใคร ไม่เหมือนใคร
คนอื่นเขาก็ไม่กินยกเว้นเรา
ก่อนนะ1 2 3อุ้ยลูกอ๊อด
เปิดอันต่อไปพี่จ๋า
นี่เริ่มโตหน่อย ต่ออันนี้เหรอ อุ้ย
จิ้งโก่ง
จิ้งโก่ง
อันนี้เอามาใกล้ๆอันนี้ใกล้
1 2 3
อุ้ย
ใช่เลยใช่เลยกูไม่กินหรอกอันเนี้ย ไม่แตะด้วย เห็นหนังงูแล้วแบบ <laughs> ไม่ชอบอ่ะมันแหยงแยงอ่ะแบบไม่ได้อ่ะพี่แต่จำหางมันได้มันแบบนี้เลย
งูแน่นอน
งูอันนี้
งูอะไรถามได้ไหม
งูเห่า
ผิวสัมผัสมัน หยุ่ยเมือกเมือกอธิบายไม่ถูกอ่ะไม่ชอบอ่ะมันก็เลยแบบจินตนาการนึกออกไหมอย่างแบบถ้าเราไม่จินตนาการอ่ะแบบเราไม่รู้อ่ะว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยมันก็กินไม่คิดไงแต่อันนี้มันคิดก่อนกินไงมันก็แบบ มันหลอนอ่ะ
อันนี้เด็ดอันนี้เด็ด อันนี้ให้พี่ฮารุ
ตั้งแต่ยังไม่เปิด
พี่ฮารุ
ตั้งแต่ยังไม่เปิดเลยจริง
หนึ่ง
จะอะไรวะ
1 2 3
เห็นตัวยาวจะวิ่งแล้วมันกินปลาไหล
ปลาไหลก็อาจจะมาสับสับสับแล้วผัดเหมือนผัดเผ็ดลูกอ๊อดมาเป็นห่อหมกอ่ะกินได้เพราะสุดท้ายถ้าเขาสองคนไม่กินอ่ะก็ต้องเป็นคนกินให้อยู่แล้วคิดว่าจะอ้วกไหมเหรออ้วกอยู่แล้วธรรมดาอ้วกทุกเทปไม่เห็นเหรอ
5 อย่างเลยเหรอเสียเวลาไม่กินแค่3 อย่างพอ
ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอามารวมๆกันเป็นอย่างเดียว
เหี้ยเป็นกว่าเดิมอีก
เมนูที่เขากินได้ไม่มีเลย อย่าว่าแต่แบบเป็ดกูยังกินไม่เป็นอ่ะเครื่องในอ่ะยังไม่กินเลยอ่ะมันแบบมันเคยกินแต่หมูไก่กุ้งปลาหมึกจริงๆ
เดี๋ยวอันนี้ของบริษัทเดี๋ยวมันจะเสียหาย
ดูกางเกงในกูแล้วเนี่ยว่าดึงมาถึงเกงในกูแล้วเนี่ยไม่กังวลเลยเพราะว่าเราโตมากับท้องไร่ท้องนา <laughs> เอาจริงอ่ะคิดว่าทายไม่ถูกเพราะว่ามันต้องแปลงสภาพมาหมดแล้วใช่ไหมมันอาจจะสับอาจจะป่นอาจจะบดอาจจะตำอาจจะนู่นนี่นั่นมาอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าทายไม่ถูกเพราะสุดท้ายมันก็จะมีรสชาติเหมือนกันหมดอ่ะเค็มๆเปรี้ยวๆหวานๆ
พวกมึงแกล้งอยู่แล้วไงไม่ให้เดาออกอยู่แล้วอ่ะมันก็ยาก
แต่ว่าถ้ายังมีหลงเหลือให้เห็นอยู่บ้างหรือมันควรจะเอาไปเป็นเมนูอะไรแบบนั้นนะก็อาจจะเดาได้บ้างประมาณเมนูนึงอะ
งูอย่างเงี้ยกินไปเดี๋ยวไม่ไปเข้าผีเข้างูกูหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไปงูจะที่จะทางหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมึง
พี่รู้ละอันเนี้ยปลาห่อหมกแน่มาสับให้ละเอียดห่อหมกมันอารมณ์เหมือนที่พี่เราไปกินนะยังโอเคอันนี้ห่อหมก
เอาอย่างนี้นะถ้าพี่พูดก่อนเขาสลับเมนู
ไม่ก็แล้วแต่เขาแค่พูดวิเคราะห์ไป กูไม่มีสิทธิ์อะไรเลยเหรอกูไม่มีสิทธิ์อะไรเลยเหรอ
ในนี้มีใคร
เคยกินปลาไหล
ไม่
เคยกินปลาไหล
จริงเหรอ
เออ
หนูเคยกินแต่อันนั้นอย่างเดียว
ไม่เคยกินเลยเลยกู loser อีกแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยกัน
ภาระก็พี่ฮารุแหละนอกจากจะเป็นเจ้านายแล้วยังเป็นภาระอีก กินอะไรก็คงไม่กินเนี่ยตัดไปก็ไม่ได้เงินเดือนไป
อ๋ออยู่แล้วเรามีอำนาจในมือเราจะไม่ใช้ได้ยังไง
ฝากถึงเชฟทั้ง3คนนะเจ้าย่าอะไรอย่างกับย่าคือมันลำล้ำถ้าย่ามาล้ำนะให้ตังขี้ทิ้งนอนถ้าย่ามาล้ำนะให้ตังขี้ทิ้งนอน
เดี๋ยวเราแวะกินก่อนไหมแบบกินของเราให้อิ่มให้อร่อยอ่ะเพราะว่าหลังจากนี้เราอาจจะกินไม่ลง
ประเด็นคือเขาต้องทำให้มันหน้าตาเราถ่ายไม่ออก
ถูก
เขาต้องการแกล้งเราให้เรากินเป็นคำใหญ่ให้ได้เราต้องแบบ เข้าไปเลย
แต่แบบผ้ามันติดอยู่ใน
หนูว่าหมกพวกหนูว่าหนูน่าจะเดาได้
แสดงว่าเราอ่ะจะต้องถ่ายให้ได้ยังไงก็ต้องถ่ายให้ได้
ช่วยกันเนาะช่วยกัน
อุ๊ย ตัวอะไรเนาะไม่ละเอียดเลย นานมากแล้วอะประมาณ40 ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะโทรหาปริมปริมไม่รับ
ขอโทษค่ะ
นั่น
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมาย
โทรหาฮารุโทรศัพท์ไม่ติดปิดดูเดี๋ยวโทรจ่ายอีกรอบนึงดูดิมันกลับกรุงเทพกันปะวะแค่สงสัยอยู่ว่าไปไหนกัน
อ๋อไม่ได้ไปไหนไม่ได้หนีกรุงเทพ
โอเคโอเคจ้าจ้า
โอ้ อันเนี้ยมันยังเห็นนะมันเหมือนเดิมมันเหมือนเดิมอันนี้มันเหมือนเดิม
อันนี้ก็
หมูหัน
หนูหัน
อะ
หนูหัน
หมูหันเลย
ไปเรื่อยมากเลย
แสดงว่ามันเหลืองูเหลือปลาไหล
และเหลือลูกออส อันเนี้ยปลาไหลอันเนี้ยปลาไหล
อันเนี้ยงูเห่าไข่เจียวงูเห่า
ใช่อันเนี้ยปลาไหลงูเห่าเป็นไข่เจียวใช่ไหม
ต้องเถียงกัน
ทุกคน
เดี๋ยวก่อนจะอะไรอันนี้อะไรพี่รู้อันนี้อะไร
ถุงยางชีพถุงยางชีพ
อันนั้นให้พวกหนูกินอะไรก่อนดี
เอาที่เห็นว่าชัดเจนก่อนว่ามันคือ
เขียด
เขียดไงเขียด
ชอบ
คนละขาหนึ่งขา หนึ่ง พี่ลูกกัดเฉพาะตรงนี้ก็ได้มันเป็นกระดูก
เทปที่แล้วก็ไม่ได้จับอะไรเลยเทปที่แล้วก็ไม่ได้จับอะไรเลย
อันนี้มันคือเหมือนไก่ทอดมันเหมือนเอ็นข้อไก่ทอดตีนไก่ทอดอะไร
จริงอันนี้จริงอันนี้พูดตรง
เลิศอยู่นะจิ้มไป พูดเรื่องคนเดียวแหละเนี้ย
กูจะร้องไห้
จ๋า
จ๋าร้องไหมใช่ไหม จ้ามึงอย่าร้องไห้ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ถ้าพี่มาแล้วพี่ไม่ได้กินของจากทีมสามคนหนสุพรรณนะพี่มาไม่ถึงสุพรรณบุรี
ไม่ต้องถึงก็ได้เลยบางทีไม่ต้องถึงก็ได้เลยบางทีอ่ะ
หนึ่งสองสามฮึบ
เหมือนหนังไก่
ไก่พี่
อันนี้ไก่จริง
มันคือไก่เลย
จริงจริงจริง
มันคือไก่
ฮะใช่ไหม
เฮ้ยผิดคาด
ไม่
อย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งคิด
มันแข็งแข็งเหมือนกินก้างปลา
มันจะกรอบ
ๆไม่เป็นเหมือนที่เราคิดแต่ว่าเรากินไปแล้วมันเห็นภาพ
นึกอ่ะพอพี่ฮารุนึก
ต่อมา
หนูคือไม่ได้จริงๆพี่
เอาหนูอ่ะ
มาแรงก่อน
แมลงดีกว่าหนูอ่ะ
แมลงก่อนไม่ใช่แปลว่าหนูจะไม่โดนนะไม่ใช่แปลว่าหนูจะไม่โดนนะ
ทำยังไงคะ
ดึงปีกเนี่ยออก
ดึงปีกออก
บอกเข้าไป
อร่อยอันนี้อร่อยมีความเค็มๆนิดนึงคือมันเหมือนแมลงทอดที่เรากินแหละ
จริงๆต้องมีซอสน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะดี
สวยนะ
กินอ่ะกินตะไคร้กินอะไรพวกนี้ใช่ไหม
กินตะไคร้ครับ
ได้อยู่ต่อไปกินแมลงแท้
อย่าไปคิดดิ
ดีกว่าเขียด
เออใช่เหมือนกัน
ไม่พอหนึ่งถาดใบเตยสองใบอ้อยใบอ่อน
อย่าอมเคี้ยวอย่าอมเคี้ยวดิอย่าอม
ถุงยังชีพมึงต้องแบ่งถุงยังชีพมึงต้องแบ่ง
ไม่ดี
รสชาติ
ไม่ชอบกลิ่นด้วย
กลิ่นมันแรงอยู่มันมีกลิ่น
ถ้าหนูนานะครับผมอย่างคนยังไม่เคยกินเลยอยากจะลองเลยผมแนะนำให้ลองที่น่องคาวน้อยที่สุดกลิ่นน้อยที่สุด
เราลองให้สองคนก่อนดีไหมอ่ะถ้าไม่ต้องมองว่ามันคือหนูนา มันก็เหมือนเนื้อไก่อ่ะจริงๆที่เราได้กลิ่นหรือความสาบมันก็เกิดจากการไหม้หรืออะไรด้วยที่มันเป็นกลิ่นไหม้ๆนิดนึงจากกินหนูดีกว่ากินเขียดอ่ะ
เอาอีกแล้ว
อันนี้คืออร่อยที่สุดในตัวหนูแล้ว
พี่ทิศยังไม่อร่อยเลยเมื่อกี้
จ๋าชอบกินตับมาก
ทีนี้จะต้องมาลองกินตับ
พี่พานเขาบอกว่านี่คือส่วนที่อร่อยที่สุด
ร้องไห้ปะเนี่ยไม่ร้อง
จะใช้ถุงยังชีพไป จ๋ารู้สึกว่ามันคาวมันมีความเลี่ยนอ่ะ ซึ่งจ๋าชอบแบบตับไก่มากกว่าค่ะพี่รู้เชื่อจ๋าว่าเนื้อฮึบเดียวฮึบ
ไป ฮึบ อย่าคิดโอ้ย โอ้ย
อุ้ยกระเด็นเข้าตาแสบ
อย่าคิดอย่าคิดกินไป ไม่อย่า
โอ้ยหาความรักความเมตตา
ดีมากดีมากเคี้ยวเคี้ยวไปเคี้ยวไปเคี้ยวไปเฮ้ยอร่อยเฮ้ยอร่อยโอ้ย
ที่เหลือคือชิมเพื่อทายว่าวัตถุดิบข้างใน
3อย่างเนี่ย
ถ้าทายผิด ขอกติกาทีมสุพรรณ
อะไรวะเนี่ย
ขอเล่นพี่คนเดียวขอเล่นพี่คนเดียวขอเล่นพี่คนเดียว ช้อนเดียวช้อนเดียวช้อนเดียว
หนูก็กินได้อยู่แล้วแหละ
อย่างละช้อนอย่างละช้อน
ไข่เจียวก่อนใช่ไหมคะ
ครับผม
มา
ช้อน
1 2 3 1ปาร์ตี้ไข่เจียวเนี่ย
ได้ไข่เจียวไข่เจียว
ไข่เจียวไข่เจียว
ห่อหมกครับ
มีกลิ่นหอมใบโหระพาหอมใบโหระพา
โอ้โห
ถ้าอาจารย์ชิมกันแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าคืออะไรก็แต่ว่าอันเนี้ยใช่ก็ใช่
ปลาไหล
อันนี้อร่อยปลาไหลมันคือมีความเผ็ดเผ็ดร้อนของพริกไม่รู้พริกไทยหรืออะไรนิดนึง
มึงไหวไหมถ้าไม่ไหวกูไปก่อนอันนี้กูว่ากูไหว
พี่ไปก่อนพี่ไปก่อน
นะ อร่อย
อร่อยที่สุดในบรรดาทุกอันอร่อยที่สุดในบรรดาทุกอัน
ใช่ อร่อย
จริงถ้าเป็นปลาเป็นไก่เป็นอะไรนะมึงแบบเขาขายได้ดีเลยอะ
จะติดใจนะเว้ยทางโน้น
เคี้ยวดีครับ
ไม่ดีไม่ดี
แกมาช่วยดับ
ผัดเผ็ดใช่ไหม
โอเคมันหอมเครื่องเทศแหละ รู้สึกว่าพออาจจะเป็นเพราะว่าคิดว่างูด้วยมั้งมันเลยทำให้มีกลิ่นอะไรมานิดนึง1 2 3เครื่องแกงอร่อยเนื้อมันนิ่มมันละเอียด
นุ่มพี่
กินเข้าไปมันฉ่ำแล้วมันได้รสชาติกระชายมาช่วยมันอร่อยเลยมันคือเหมือนกินผัดเผ็ดเลยอะแต่ในใจมันคือแบบนึกว่างูไง
กินง่ายมากอร่อยอร่อยเนื้อข้าวสวยอร่อยแต่เผ็ดหนูสำหรับหนูว่าเผ็ด
ทำได้เว้ย
ทำได้ทำได้อันนี้ดี อร่อยนะ
คำที่สอง
อร่อยเลย
คำที่สองต้องมา
ข้าวอร่อยมาก
อร่อยอันนี้อร่อย
จริงไม่คาว ไม่รู้นะคืออะไรสมมติมันคืองูที่เราไม่อยากกินอ่ะมันไม่เหม็นมันคือเหมือนผัดเผ็ดปลาดุกอ่ะ
ขอใบ้ให้อย่างหนึ่งแล้วกัน บางอย่างมันไม่ได้มีแค่วัตถุดิบ
ไม่มีในสิ่งที่เห็น
อีกอย่างคือไม่ได้ใส่แค่อย่างเดียว
อันนี้คิดว่าอะไร
งูเห่า
ให้ปิมตอบ
จานนี้เราเลือกว่าเป็นไข่เจียวงูเห่าตามความคิดหนู
อันเนี้ยมันมีงูเห่าแน่
ๆแต่หนูว่าปลาไหลก็น่าจะมีเนื้อปลามันเหนียวถูกไหม
แต่มัน
กูมีความรู้
ปลาไหล
ปลาไหลกับงูเห่า
ปลาไหล
งูเห่า
อันเนี้ย
จิกุ่ง
มันคือลูกออสแน่
ๆลูกออสกับปลาไหลอะถ้าเป็นจ๋าแต่ตอบลูกออสกับปลาไหล
ลูกออสกับปลาไหล
ตามนั้น
เพราะว่าเนื้อลูกออสน่าจะทำได้เป็นแผ่นขนาดนี้
ขอตบมือครับ ผิดหมดเลยครับผิดหมดเลยครับ
เผ็ดทุกจานครับ
เดี๋ยวก่อนที่อยากรู้ทำโทษก่อนครับ
มาอะไร
อันนี้เนี่ยตอนแรกทายว่าเป็นปลาไหลกับงู
งูเห่าเหรอ
อ้าว
เนื้อมันนิ่มมันละเอียดมันอร่อยเลยมันคือเหมือนมันกินผัดเผ็ดเลยอ่ะ
มันไม่เหม็นมันคือเหมือนผัดเผ็ดปลาดุกอ่ะ
กินง่ายมากอร่อยอร่อยเหงื่อข้าวสวยอร่อย
เบาลงมาอันเนี้ยมีอยู่3อย่าง
ลูกปลาไหลลูกออสเขียดเหรอ
ครับ
อ๋ออร่อยอร่อยอร่อยเฮ้ยดีอร่อยจริง
ๆของพี่ผมคือว่าอันเนี้ยน่าจะเลวร้ายที่สุดคือว่าอันเนี้ยน่าจะเลวร้ายที่สุด
อันนี้เหรอ
มันมีกี่อย่างพี่ในเนี้ย
2อย่าง
คิดว่ามีลูกออสมีไหมลูกออส
ออสมีสัตว์อย่างหนึ่งที่ไม่อยู่ใน5อย่างนี้มันไม่แย่หรอกเชื่อผมเถอะ
ไม่แย่กินเต็มคำเลยเมื่อกี้ เขาขอข้าวเปล่าด้วย
จิ้งจกจิ้งจก
วันนี้
เลยนะ
ต้องสามครัวหัวสุพรรณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะ
ครับ
เป็นการเปิดประสบการณ์การกินอาหารป่าของพวกเรา
EP หน้าจะพาไปทำอะไรอยากให้ไปไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ฝาก Guy Haru Family ด้วยนะวันนี้พวกเราเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลไปก่อนนะจ๊ะอาทิตย์หน้าเราจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยเราไปทำอะไรเดี๋ยวลองดูกันนะจ๊ะ
กูจะพาไปดาวอังคารแล้วกูเบื่อโลก
โอเคบ๊ายบาย